มาที่ละครที่หลายคนรอคอยค่ะ แล้วก็เตรียมจะได้ชมกันเร็วๆนี้แล้วนะคะพิภพหิมพานต์ค่ะ เรียกว่าฮือฮาตั้งแต่เปิดตัวในงานเปิดวิกบิ๊ก3แล้วก็ปล่อย teaser ออกมาแล้วทางหน้าจอช่อง 3 นะคะ CG หลายคนบอกว่าสวยงามเหนือจินตนาการมากๆค่ะ แม้แต่ทีมนักแสดงเองอย่างกระทิงขุนณรงค์นิ้งศรัณยาแล้วก็ติ๊ต๊ะชญานิศก็บอกว่าตื่นเต้นไม่แพ้แฟนๆที่รอชมเลยค่ะ
ที่ตั้งอยู่บนมิติคู่ขนานกับโลกมนุษย์ มีเนื้อที่ประมาณ 3,000 โยชน์อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ และก็สิ่งสารสัตว์แปลกๆ
โอ้โห
จริงๆนี่สุดยอด
CG สุดยอดครับเนาะ CG สุดยอดมาก
ใช่ค่ะ
เราถ่ายกับ green screen มาเยอะใช่ไหม
เราถ่ายโดยที่ไม่เห็นอะไรเลย
พอออกมาเราก็เฮ้ย ว้าวนะว้าวว้าวอ่ะเออว้าวเลยคือแบบว่าเราก็อยากเห็นตอนที่ มันใช่เรียงตอนแล้ว คือเวลาเราถ่ายไม่เรียงตอนเรียงซีนใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าแบบ มันจะออกมาเป็นยังไง คือเราอยากดูเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เราถ่ายกันไปว่าจะสนุกไหมครับ
มีเรื่องราวแล้วก็มีสัตว์หิมพานต์อีกเยอะมากๆค่ะ เราจะเห็นแบบนั้นทั้งเรื่องเลยค่ะ
ก็อยากให้ติดตามไปพร้อมกันนะครับ
อีกไม่นานเกินรอนะคะ
ค่ะ
วันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้แล้วจะได้ชมกัน
6ค่ะ
2 ทุ่ม 20 นาทีทางหน้าจอช่อง 3 นะคะ พิภพหิมพานต์ค่ะ
ครับผม